ในยุคสงครามราคา ใครอ่อนแอก็จะแพ้ไป ใครที่มีเอกลักษณ์ที่โดดเด่น สิ่งที่ไม่เหมือนใคร สิ่งนั้นแหละครับ ที่เขาจะอยู่ได้ตราบนานเท่านานครับ ไม่รู้ว่าเพื่อนๆยังจำได้ไหมครับ กับร้านฟูฟูบุฟเฟ่ taiwan shabu หลายคนชอบไปต่อคิวกันกิน ด้วยเอกลักษณ์หม้อเดียวสองน้ำ เอกลักษณ์หม้อใครหม้อมัน หม้อฉันไม่ใช่หม้อเธอ เนื้อออสไลน์ที่จริงใจ น้ำซุปที่มีให้ ไม่ต้องจ่ายเพิ่ม เมนูหลากหลายได้ใจอย่างยิ่ง น้ำซุปร้อนดูดิ ร้อนจนควันออก <laughs> คือเป็นเอกลักษณ์จริงๆครับกับร้านฟูฟูนะครับ ที่กล่าวมาข้างต้น และที่สำคัญนะครับ น้ำจิ้มพอนสึ กินที่ไหนก็ไม่สู้ กินที่นี่ ดูหน้าตาเมนูครับ วืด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 ไถ่จนตาลาย มีให้เลือกสรรทุกอย่างเลย สด ดูเนื้อสิ ปึ้งเข้าไป และที่สำคัญ ไม่ต้องไปแย่งกับเพื่อน ไม่ต้องห่วงว่าเนื้อที่เราจุ่มไป มันจะหาย นอกจากเพื่อนจะมาหยิบหม้อของเราไปนะฮะ ผักก็สดสดมีให้เลือกหลายแบบ ที่เขาให้หอมญี่ปุ่นมาด้วยครับ ใส่หอมญี่ปุ่นไปปุ๊บ โอ้ยน้ำซุปหวานนัว ดูสิ ใครจะแข่งราคาก็แข่งไป ไม่สน เรายังคงคุณภาพคงหม้อ ให้เป็นหม้อเดียวหม้อเดิม อยู่ วัตถุดิบก็สด สดกว่าไม่ได้ สดกว่าไข่ต้ม ก็วัตถุดิบที่นี่แหละครับ ดูสิ มีแมงกะพรุนก็ฮิตเหลือเกินยังมีมาในเมนูอีก จุ่มกันเข้าไป แต่ไม่ใช่แมงกะพรุนหัวกระสุนนะ แมงกะพรุนไทยนี่แหละ ดูดิ กัดดัง กรวบ งึบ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  <laughs> และที่สำคัญที่นี่มากตรงบิงซูชาไต้หวันนี่แหละ แถมมีไอติมให้เลือกอีก ไม่อั้น โอ้ย อร่อย ไปจัดกัน นะ ไอ้มนุษย์ไปเลย ไปจัด